สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการแม่บ้านสาย Tech ทางสถานีวิทยุออนไลน์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร รับฟังผ่านทาง YouTube RMUTP Live ผลิตรายการโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร รายการที่จะเปลี่ยนเทคโนโลยีที่ดูเหมือนยาก ให้กลายเป็นเรื่องง่าย พร้อมเคล็ดลับการดูแลบ้านที่คุณแม่บ้านจัดการได้เอง ทำให้การใช้ชีวิตง่าย สบาย และปลอดภัยขึ้น ไอ โอ ที คืออะไร ทำไมแม่บ้านต้องแคร์ เคยไหมคะ ออกจากบ้านไปแล้วนึกขึ้นได้ว่า เราปิดเตารีดแล้วหรือยังนะ หรือบางทีจะนอนแล้วก็ขี้เกียจลุกไปปิดไฟ ปัญหาเหล่านี้แก้ได้ด้วยเทคโนโลยีที่ชื่อว่า ไอ โอ ที วันนี้เราจะมาคุยกันว่ามันคืออะไร และทำไมอินเทอร์เน็ตที่บ้านถึงเป็นหัวใจสำคัญที่ต้องเช็คก่อนใคร ไอ โอ ที คืออะไร ทำไมแม่บ้านต้องรู้ คำว่า ไอ โอ ที ย่อมาจาก Internet of Things ถ้าแปลตรงตัวก็คือ อินเทอร์เน็ตของสรรพสิ่ง ฟังแล้วก็ยิ่งงงไปกันใหญ่ใช่ไหมคะ ภาษาแม่บ้านอย่างเราก็คือ การทำให้ของใช้ในบ้านคุยกับมือถือเราได้ โดยปกติแล้วเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านเราเหมือนคนใบ้ค่ะ เครื่องชงกาแฟก็ทำหน้าที่ชงไป แอร์ก็ให้ความเย็นไป แต่เขาบอกอะไรเราไม่ได้เลย และเราก็สั่งเขาได้แค่กดปุ่มที่ตัวเครื่อง หรือว่าสั่งผ่านรีโมทเท่านั้น พอเราเอาคำว่าอินเทอร์เน็ตใส่เข้าไปในสิ่งเหล่านี้ มันก็เหมือนเรามอบหู มอบปาก และก็มอบสมองให้เขาค่ะ ทีนี้ล่ะค่ะ เครื่องชงกาแฟก็จะเริ่มตะโกนบอกเราผ่านสมาร์ทโฟนได้ว่า กาแฟเสร็จแล้วนะแม่ หรือว่าแอร์ก็จะเริ่มฟังคำสั่งจากเราได้ว่า อีกสิบนาที ฉันจะถึงบ้านแล้วนะ ช่วยทำให้ห้องนั่งเล่นเย็นสักหน่อย และนี่ก็คือการนำเทคโนโลยี ไอ โอ ที มาเปลี่ยนบ้านธรรมดาให้กลายเป็นบ้านที่ฉลาดขึ้น โดยการเชื่อมต่ออุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้าน เข้ากับเครือข่ายอินเทอร์เน็ต เพื่อสามารถควบคุม สั่งการ และตรวจสอบสถานะของบ้าน ได้จากทุกที่ทุกเวลาผ่านสมาร์ทโฟน หรือว่าผ่านเสียงค่ะ แล้วทำไมแม่บ้านต้องมี ลองฟังประโยชน์สามด้านดูค่ะ ด้านแรกคือความปลอดภัย เช่นกล้องวงจรปิดที่แจ้งเตือนเข้าโทรศัพท์มือถือทันที เมื่อพบการเคลื่อนไหว หรือกุญแจดิจิทัล smart lock ที่สั่งเปิดประตูให้เพื่อนหรือญาติเข้าบ้านได้แม้เราไม่อยู่บ้าน ประโยชน์ด้านที่สอง ด้านการประหยัด แม่บ้านอย่างเราเรื่องเงินเรื่องใหญ่ใช่ไหมคะ อุปกรณ์ ไอ โอ ที หลายตัวฉลาดขนาดบอกเราได้ว่า เดือนนี้แอร์ตัวไหนกินไฟไปกี่บาทแล้ว หรือถ้าเราเผลอเปิดไฟทิ้งไว้ภายในห้องที่ไม่มีคนอยู่ เซ็นเซอร์ก็จะช่วยปิดไฟให้เองโดยอัตโนมัติค่ะ เท่านี้ก็จะช่วยลดค่าไฟปลายเดือนให้ได้แบบเห็นๆ และด้านที่สาม ด้านการดูแลคนในบ้าน บ้านไหนมีผู้สูงอายุ ไอ โอ ที คือผู้ช่วยมือหนึ่งเลยนะคะ อย่างเช่น ติดเซ็นเซอร์ไว้ที่ประตูห้องน้ำ ถ้าคุณปู่คุณย่าเข้าไปนานผิดปกติ ระบบก็จะแจ้งเตือนเข้าโทรศัพท์มือถือเราทันทีค่ะ หรือว่าติดปุ่มกดอัจฉริยะไว้ข้างเตียง กดปุ่มนี้ปุ่มเดียว ไฟทั้งบ้านจะสว่าง และโทรศัพท์เราก็จะดังขึ้นค่ะ โดยที่ไม่ต้องตะโกนเรียกกันให้เหนื่อยเลย นอกจากประโยชน์สามด้านแล้ว ไอ โอ ที ยังสามารถแก้ปัญหาสามขอให้คุณแม่บ้านได้ด้วยนะคะ ขอแรก ขี้ลืม ลืมปิดไฟ ลืมปิดแอร์ ลืมถอดปลั๊กเครื่องหนีบผม สารพัดจะลืม ต่อไปนี้ไม่ต้องวนรถกลับมาบ้านให้เสียเวลาแล้วนะคะ แค่หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา แล้วก็กดปุ่มออฟ เท่านี้ก็จบค่ะ ข้อที่สอง ขี้เกียจ ไม่ได้มาชวนให้ขี้เกียจกันนะคะ แต่เราเอาเวลาไปทำอย่างอื่นได้อีก เช่น สั่งให้หุ่นยนต์ดูดฝุ่นทำงานตอนที่เราไปจ่ายตลาด หรือสั่งให้กาต้มน้ำทำงานก่อนที่เราจะตื่นได้สักห้านาที ข้อที่สาม ขี้กังวล เวลาไม่อยู่บ้านหลายวัน กลัวขโมยใช่ไหมคะ เราสามารถตั้งเวลาให้ไฟในบ้านเปิดปิดเองได้เหมือนมีคนอยู่เลยค่ะ หรือเวลาที่มีใครมายืนหน้าบ้าน กล้องก็จะส่งรูปบอกเราผ่านโทรศัพท์มือถือทันทีเช่นกันค่ะ ก่อนจะไปซื้ออุปกรณ์เหล่านี้มาทำให้บ้านเรากลายเป็นสมาร์ทโฟนเก๋ๆ เราก็จะต้องมีหัวใจที่แข็งแรงก่อนนะคะ นั่นก็คืออินเทอร์เน็ต หลายท่านมักบ่นว่าอินเทอร์เน็ตที่บ้านไม่ดี อินเทอร์เน็ตหลุดบ่อย ลองทำตามคาถาแม่บ้านสาย Tech สาม step ก่อนเรียกช่างกันนะคะ มาดู step แรกค่ะ คาถาชุบชีวิต สามสิบ วินาที ถ้าอินเทอร์เน็ตอืด สิ่งแรกที่ต้องทำก็คือ การถอดปลั๊กเราเตอร์ แล้วรอ สามสิบ วินาที แล้วก็เสียบกลับเข้าไปใหม่ค่ะ การทำแบบนี้คือการล้างขยะในระบบที่เครื่องสะสมเอาไว้ค่ะ วิธีนี้เป็นการแก้ปัญหาได้กว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ให้ลองนึกภาพตามกันดูนะคะว่า เราเตอร์หรือว่ากล่อง Wi-Fi เนี่ย เหมือนคนที่ทำงานหนักตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแบบไม่มีวันหยุด ทำงานไปนานๆ สมองเขาก็จะล้า แล้วก็มีขยะสะสม มีอาการเอ๋อหรืออาการค้างได้ค่ะ ในทางเทคนิค การถอดปลั๊กทิ้งไว้ สามสิบ วินาที จะช่วยให้ประจุไฟฟ้าที่ค้างอยู่ในตัวเก็บประจุ หรือคาปาซิเตอร์หมดไป เป็นการล้างหน่วยความจำชั่วคราวของเครื่องให้สะอาดเอี่ยม ถอดปลั๊กที่ตัวเครื่องนะคะ อย่าแค่กดปุ่มปิดเปิดเฉยๆล่ะ เพราะการถอดปลั๊กคือการตัดไฟ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็ให้นับ หนึ่งถึงสามสิบ ช้าๆนะคะ ให้เครื่องได้พักหายใจ ก่อนจะเริ่มทำงานใหม่อีกครั้งค่ะ สเต็ปสอง คาถาอ่านใจไฟหน้ากล่อง บนตัวเครื่องจะมีไฟกระพริบอยู่หลายดวงเลยใช่ไหมคะ ให้คุณแม่บ้านโฟกัสแค่พระเอกและผู้ร้าย เอ๊ะ ยังไงกันนะ พระเอกและผู้ร้ายดังนี้ค่ะ ไฟดวงที่หนึ่งคือไฟ power เราให้เป็นพระเอก โดยจะต้องเขียวค้าง ซึ่งถ้าไฟนี้ไม่ติดหรือเป็นไฟสีส้ม สีแดง แปลว่าปลั๊กหลวมหรือว่าเครื่องพังค่ะ ดวงที่สอง ไฟ แอล โอ เอส เราให้เป็นผู้ร้ายเบอร์หนึ่งค่ะ ซึ่งสถานะปกติจะต้องดับหรือว่าไม่ติดเลย ถ้ามีไฟสีแดงกระพริบขึ้นมาเมื่อไหร่ แปลว่าสายขาด ต่อให้คุณแม่บ้านรีสตาร์ทเครื่องกี่รอบก็ไม่หายนะคะ งานนี้คุณแม่บ้านโทรแจ้งศูนย์บริการได้เลยค่ะ ไฟดวงที่สาม ไฟ พี โอ เอ็น สแลช เอ ยู ที เอช จะต้องเขียวค้างนะคะ แปลว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตจากศูนย์บริการส่งมาถึงบ้านเราแล้ว และถ้าไฟนี้กระพริบ แต่ไฟ แอล โอ เอส ไม่ติด แปลว่าอินเทอร์เน็ตเนี่ยค่ะ อาจจะมีปัญหาที่ระบบการให้บริการของผู้ให้บริการนะคะ สเต็ปสาม คาถาตามหาคลื่น ความเข้าใจผิดที่พบบ่อยๆก็คือ อินเทอร์เน็ตแรงที่หน้ากล่อง ไม่ได้แปลว่าหลังบ้านก็จะแรงเหมือนหน้ากล่องนะคะ วิธีการเช็ค ให้โหลดแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Speed Test โดยใช้เทคนิคการเดินเช็ค ให้วัดความเร็วที่หน้ากล่องก่อนนะคะ เพื่อดูว่าความเร็วอินเทอร์เน็ตที่ได้เนี่ย ตรงตามแพ็กเกจที่เราเลือกไว้หรือเปล่านะคะ แล้วก็ค่อยเดินค่ะ เดินไปตามบริเวณจุดที่เราต้องการจะติดอุปกรณ์ ไอ โอ ที อย่างเช่น ห้องนอน ห้องครัว ห้องทำงาน หรือรอบบ้านนะคะ แล้วก็วัดอีกครั้งหนึ่ง ถ้าผลการวัดออกมา ความเร็วน้อยมาก หรือว่าในแอปพลิเคชันเนี่ยหมุนติ้วติ้วเลยนะคะ แปลว่าบริเวณนั้นเนี่ยเป็นจุดบอดสัญญาณค่ะ หรือจะใช้วิธีการดูขีด Wi-Fi ในโทรศัพท์มือถือก็ได้นะคะ ถ้าเหลือขีดเดียวเนี่ย แปลว่าระยะส่งไม่ถึงแล้วค่ะ ต่อให้ซื้ออุปกรณ์มาแพงแค่ไหนเนี่ย สัญญาณก็จะไม่เสถียร วิธีแก้ก็คือ ให้คุณแม่บ้านพยายามวางเครื่องนะคะ ไว้ในที่โล่ง แล้วก็สูงระดับอก วิธีนี้เนี่ยจะช่วยให้อินเทอร์เน็ตกระจายสัญญาณไปทั่วบ้านได้ดี แล้วก็หลีกเลี่ยงการวางเราเตอร์ไว้หลังทีวีนะคะ เพราะว่าจะขวางสัญญาณ คุณแม่บ้านหลายท่านไม่ทราบว่า Wi-Fi มีสองคลื่น คือคลื่น สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ และคลื่น ห้า กิกะเฮิรตซ์ นี่คือจุดที่แม่บ้านตกม้าตายบ่อยที่สุดเลยค่ะ เวลาเราดู Wi-Fi ในโทรศัพท์จะมีชื่อซ้ำกัน แต่มีคำว่า สองจุดสี่ จี และ ห้า จี ต่อท้าย ถ้าเปรียบเทียบให้เข้าใจกันง่ายๆก็คือ ห้า กิกะเฮิรตซ์ เปรียบเสมือนรถสปอร์ต วิ่งเร็ว แต่ขึ้นเขาไม่ไหว เร็วแรง แต่ส่งไม่ไกล คลื่นนี้เหมาะกับการดูหนังในห้องนั่งเล่นใกล้ๆเครื่องส่งค่ะ ส่วน สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ก็คือ รถกระบะมีความอดทนสูง สัญญาณสามารถทะลุผ่านกำแพง ทะลุห้องครัว ทะลุประตู ไปจนถึงรอบบ้านได้เลยค่ะ และคลื่น สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ นี่แหละค่ะ คือเพื่อนแท้ของอุปกรณ์ ไอ โอ ที เพราะส่งสัญญาณทะลุสิ่งกีดขวางได้ดี ดังนั้นตอนตั้งค่าโทรศัพท์มือถือ เราจะเชื่อมต่อคลื่นที่มีคำว่า สองจุดสี่ จี ต่อท้าย ไม่อย่างนั้นมันจะคุยกันไม่รู้เรื่อง และถ้าจะทำให้ ไอ โอ ที สำเร็จ คุณแม่บ้านต้องเตรียม สาม อย่างนี้ค่ะ ซึ่งเป็นองค์ประกอบที่ทำให้ ไอ โอ ที สมบูรณ์ อย่างแรกก็คือตัวอุปกรณ์ เช่น หลอดไฟอัจฉริยะ หรือปลั๊กอัจฉริยะ อย่างที่สอง คือตัวเชื่อมต่อ ซึ่งก็คือ Wi-Fi สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ที่เราพูดถึงกันไปเมื่อสักครู่ค่ะ อย่างที่สาม ตัวสั่งการ คือแอปพลิเคชันในโทรศัพท์มือถือของเรา ซึ่งทำหน้าที่เป็นรีโมทครอบจักรวาลนั่นเองค่ะ วันนี้เราได้ทำการรู้จักกับ ไอ โอ ที ในมุมมองของแม่บ้าน รู้วิธีเช็คอินเทอร์เน็ตเบื้องต้น ทั้งการรีเซ็ตเครื่อง การดูไฟ และการเลือกใช้คลื่น สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ เพื่อเตรียมความพร้อมเข้าสู่โลก ไอ โอ ที ลองเดินสำรวจบ้านว่าจุดไหน Wi-Fi แรง จุดไหน Wi-Fi อ่อน และลองสังเกตชื่อ Wi-Fi ของเราดูนะคะ มาถึงคำศัพท์ประจำสัปดาห์ค่ะ คำแรกก็คือ Wi-Fi สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ คลื่นความถี่ต่ำ ส่งได้ไกล อุปกรณ์ ไอ โอ ที ชอบใช้คลื่นนี้กันค่ะ คำที่สอง Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ คลื่นความถี่สูง ส่งระยะสั้น เหมาะกับดูหนังใกล้ๆเครื่องส่ง คำที่สาม ออฟไลน์ เป็นอาการอินเทอร์เน็ตหลุดค่ะ ก็คือเครื่องใช้ไฟฟ้าเราเนี่ยยังคงสามารถทำงานได้ด้วยระบบเดิมอยู่ เพียงแต่ไม่สามารถสั่งงานผ่านโทรศัพท์มือถือได้ชั่วคราวเท่านั้นค่ะ และคำที่สี่ เซนเซอร์ เป็นตัวจับตาตรวจจับความเคลื่อนไหว และเป็นจมูกอัจฉริยะตรวจจับควันค่ะ รายการแม่บ้านสาย Tech ไม่ได้มีแต่เรื่องเทคโนโลยีนะคะ เรายังมีเคล็ดไม่ลับที่จะทำให้บ้านของคุณทั้งสวย ทั้งสะอาด ใช้งานง่ายขึ้น และทำได้จริง ลองทำตามแล้วจะรู้ว่าการดูแลบ้านไม่ยากอย่างที่คิดค่ะ ขณะที่คุณกำลังเดินสำรวจสัญญาณ Wi-Fi สายตาอาจไปสะดุดกับกิ่งไม้ ลองสังเกตดูว่ามีกิ่งไหนแห้งกรอบบ้าง เพราะอาจจะหล่นใส่หลังคาบ้าน หรือว่าหล่นใส่เราตอนที่เดินเล่นอยู่ได้นะคะ และจุดสุดท้ายที่สำคัญมากก็คือ ช่องว่างที่รั้ว ต้นไม้ที่รกจนเกินไป อาจจะเป็นที่ซ่อนของสัตว์มีพิษ หรือแม้แต่คนแปลกหน้า ดังนั้น ความโปร่งโล่งสบายก็คือความปลอดภัยนะคะ ในช่วงช่างจำเป็น สาม นาที วันนี้จะมาแนะนำวิธีตัดแต่งกิ่งไม้ แบบที่ไม่ต้องใช้แรงเยอะ เคล็ดลับอยู่ที่กด สี่สิบห้า องศาค่ะ เวลาเราจะตัดกิ่งไม้เล็กๆ ให้ใช้กรรไกรตัดกิ่ง วางเฉียง สี่สิบห้า องศาเหนือตาไม้ ซึ่งก็คือจุดที่จะมีใบงอกใหม่นั่นแหละค่ะ การตัดเฉียงเนี่ยจะช่วยให้น้ำไม่ขังที่หน้าตัด แล้วก็ช่วยลดการเกิดเชื้อราได้ส่วนใครที่มีปัญหาหญ้าขึ้นรก วิธีที่จะเหนื่อยน้อยที่สุดก็คือ ถอนหลังฝนตก หรือหลังรดน้ำต้นไม้จนดินชุ่มค่ะ รากจะหลุดออกมาง่ายมาก โดยไม่ต้องออกแรงดึงจนปวดหลัง และถ้าไม่อยากให้หญ้าขึ้นซ้ำบ่อยๆ ลองหาผ้าใบคลุมดิน หรือโรยกรวดก็จะช่วยประหยัดเวลาดูแลไปได้เยอะค่ะ และหากคุณแม่บ้านท่านใดอยากปลูกต้นไม้ริมรั้วเพื่อบังสายตาจากเพื่อนบ้าน เพราะอยู่คนเดียวรู้สึกไม่ค่อยเป็นส่วนตัวเท่าไหร่ แต่ก็มีพื้นที่ข้างบ้านที่แคบมาก จะปลูกต้นอะไรดี สำหรับคุณแม่บ้านที่อยู่คนเดียว ต้นโมกหรือไทรเกาหลีคือคำตอบค่ะ เพราะนอกจากทรงพุ่มจะแน่นแล้ว ยังช่วยบังสายตาได้ดีเยี่ยม และพวกเขาก็แข็งแรงมากค่ะไม่ค่อยมีแมลงรบกวน และที่สำคัญก็คือ ควบคุมความสูงได้ง่าย แค่ตัดยอดไว้ให้อยู่ในระดับที่เราเอื้อมถึง ก็สามารถดูแลได้เองโดยไม่ต้องจ้างช่างเลยค่ะ ก่อนจากกันวันนี้ ช่วง Shopping Guide ขอแนะนำสองไอเทมที่สาวๆต้องมีติดสวนไว้ค่ะ ไอเทมแรกก็คือกรรไกรตัดกิ่งระบบผ่อนแรง ตัวนี้จะช่วยทดแรงกดค่ะ ทำให้เราเนี่ยตัดกิ่งไม้หนาๆได้โดยไม่ต้องออกแรงบีบเยอะ ไอเทมที่สอง ถุงมือผ้าเคลือบยาง อันนี้สำคัญมากนะคะ ป้องกันได้ทั้งหนาม ป้องกันได้ทั้งแมลง และช่วยจับอุปกรณ์ได้อย่างถนัดมือไม่ลื่นหลุดง่ายค่ะ ลองหาติดบ้านไว้ รับรองว่างานสวนจะกลายเป็นเรื่องสนุกขึ้นอีกเยอะ หวังว่าสวนของคุณจะดูสวยและปลอดภัยขึ้นนะคะ และนี่ก็คือทั้งหมดของรายการแม่บ้านสายเทคในวันนี้ค่ะ เทคโนโลยีไม่ใช่เรื่องไกลตัว แต่เป็นเครื่องมือที่ช่วยให้บ้านและชีวิตของเรา เต็มไปด้วยความสะดวก ความปลอดภัยและความสุข พร้อมเคล็ดลับดูแลบ้านอย่างง่าย ขอขอบคุณทุกท่านค่ะ ที่ร่วมเดินทางไปด้วยกัน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า ทางสถานีวิทยุออนไลน์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร สามารถรับฟังผ่านทาง YouTube RMUTP Live ผลิตรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร สวัสดีค่ะ